นาลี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 
กินข้าวยัง
ทำไมมัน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 ไม่ไอจีมันอยู่ของของคนละครึ่งอย่างนี้เหรอ
มีติงคนละครึ่งด้วยเหรอ
งง
มันเห็นแค่ครึ่งเดียว
ใช่ไหม พี่กวางไลฟ์จบแล้วค่ะไลฟ์จบที่ไหนก็ไลฟ์นี้ มันขาดครึ่งเหรอ นี่แป้งขอยืมมันนั้นหน่อยดิ
อะไรวะ แล้วแบตเราอ่ะเธอมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกครั้งที่เราชาร์จแบตแล้วมันขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็เสียบตูดชาร์จแล้วมันก็ไม่เข้าให้เราแล้วมันก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้า ถ้าพี่มินอยากได้พี่มินก็ต้องจ่ายเงินมา
มานั่งกับเต็งกิ้ว เหรอ
เอาไป
ไฟหน้าจอมันชอบดับ
เออมันเป็นอะไร
Thank you
ไอ้ thank you พี่กวางสวัสดี
น้อง thank you
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คิดถึงพี่ไหม
ผมอะไร
คิดถึงพี่ไหม
ขำทำไม
บอกคิดถึงพี่หน่อย
คิดถึงพี่ไหม อะไรนะ อะไรนะน้องไม่ได้ยิน
บอกคิดถึงพี่หน่อย
บอก <laughs> คิดถึงเราบอกแทนได้ไหม
ไม่ได้เราไม่อยากฟังเราอยากฟัง thank you
คิดถึงครับ
คิดถึงทำไมต้องครับหวานด้วยอะ
บ้าบอเขิน
เขิน พี่กวางนั่นแหละบ้าบอ
อ้าวเหรอ แบตมันชอบขึ้นว่าแบตหมดเนี่ย
อ้าว ไอโฟน สิบสองต้องเข้าแล้วแหละ
แต่ก็เสียบชาร์จอยู่
ไอโฟน สิบสองต้องเข้าแล้วแหละ Thank you จะเขินนะ
ใช่
เขินเป็นหย่อมๆนะ
เขินเป็นอะไรนะ
เขินเป็นหย่อมๆ พี่กวางสวยไหม ไม่สวยหรอกพี่มิ้นท์น่ะสวยกว่า
สวยธรรมชาติแบบไม่ต้องแต่งหน้า
โหอันนี้เนี่ยแต่งหน้าเยอะเลย
สวยแบบสวยธรรมชาติสวยแบบ
ไม่ได้แต่งหน้า
เฮ้ยสวย
ไม่ได้แต่งหน้าเพราะว่าใช้สติกเกอร์
เห็นไหม
สวยแบบใช้สติกเกอร์
สวยเพราะใช้ฟิลเตอร์
เออใช่สวยแบบใช้ฟิลเตอร์
เอาหน้าจอพี่กวางค้าง
เออของพี่กวางค้างอ่ะเน็ตไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยได้ยิน
น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ไกลอ่ะ เน็ตน่าจะไปไม่ค่อยถึง
ได้ยินได้ยินแต่คือแบตมันชอบเตือนว่าแบตหมดแบตหมด
เออ
อืม
ไอ
พี่กวางพูดเหมือนแบบว่า กุกกักกักอะ
เอาจริงเหรอ
จริง
เราต้องไปนั่งคุยที่กำแพงเพชรแล้วแหละ
รถตกไปนั่งที่กำแพงเพชร ถ้ามาจะให้นั่งตรงกลาง
หน้าจอเบลอด้วย
เสียงพี่กวางไม่ค่อยดีแหละ
อะไรนะ
หน้าจอเบลอ
กวางมีคนกดไลค์ตั้งเยอะแยะทำไมพี่กวางไม่ไม่หัดไปซื้อไปซื้อเน็ตล่ะ หนึ่งปีอ่ะ
ไม่ ไม่อยากไม่อยากคุยแบบนี้ไงอยากอยากไปคุยที่กำแพงเพชรเลย
อ๋ออยากไปคุยที่กำแพงเพชรแล้วก็เดี๋ยวมีเราคุยที่กำแพงเพชรก็มีคนบางคนเขินนะดิ
เออ
เขินวิ่งแบบวิ่งรอบสำนักงานนะดิ
วิ่งรอบรถอ่ะ
เออใครวะ
เออ โดยเฉพาะพี่ปาล์ม
เกี่ยวอะไร
เอาเหรอ
พี่กวางเขินไงเออพูดผิด
ไม่
พี่กวาง ไม่ใช่พี่ปาม พี่ขวางเออพี่เออเออพี่เขินเขิน อืมอืม เหมือนพ่อกับลูก
พ่อกับลูก
ใครพ่อ
ไม่ไม่ไม่
thank you นั่น
ติ๊ก
ใครพ่อ thank you พ่อ ที่มีลูก
แล้วพี่กวางเป็นไรอะ แล้วพี่กวางเป็นไรอะ
แตงกิ้วเป็นพ่อ
พี่เป็นพ่อ
ขอเป็นแม่ได้ปะคะ
ขอเป็นแม่อ้าวงั้นเธอก็กับแตงกิ้วก็เป็นแฟนกันดิ
ใช่
อ้าวเธอก็เป็นแฟนกับแตงกิ้วดิ
เธอเธอก็เป็นลูก
เอาเอาเอาคุยดิก็อยู่แตงกิ้วแตงกิ้วเนี่ย
ไหนลองเรียกแม่สิ
เออ เดี๋ยวเราเรียกแม่สิ
แม่
หมายถึงเธออะ
เอาแม่ได้นั่น แม่กวางเราเรียกแม่กวางอย่างนี้สิ
เออ
แม่พี่กวางอยากคุยด้วย
เอา
พี่กวางพี่กวาง
เฮ้ย
พี่กวางครับ
ครับ
แม่อยากคุยด้วย
ไหนอะแม่อยู่ไหน
ไหนเราเรียกซิแม่กวางอ่ะ
แม่กวาง แม่เรนเดียร์
แม่เลยเนี่ย เวอร์ชันภาษาอังกฤษอีก ดูพี่
แม่กวางซันตาคลอส
เล่นเดียเหรอ
ใช่
กิ้วชอบใจเสียงขำน้องอร่อยอ่ะ เอาเถอะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวพี่กวางยิ้มไม่หยุดหุบเลยเนี่ย กินข้าวแล้วเหรอ
กำลัง
เอาก็พี่กวางใช้ฟิลเตอร์ก็จะไม่หยุดแบบนี้แหละ
สวยแบบฟิลเตอร์อะพี่กวาง
สวยแบบฟิลเตอร์อะ
เราไม่ต้องแต่งหน้าไงเราใช้ฟิลเตอร์
พี่มิ้น หลอกลวงผู้บริโภค
เอออันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ขนาดกิ้วอ้วนเห็นเหนียงกิ้วยังไม่ใช้ฟิลเตอร์เลย
เออ
เออ
ไม่เป็นคนน่ารัก
พี่กวางใช้ฟิลเตอร์ เอา
ต้องใช้ฟิลเตอร์ เพราะว่าใช้ฟิลเตอร์แล้วแบบจะหน้าแดงๆเหมือนแบบเขินตลอดเวลา
น่ารักไหมพี่ปัง
แต่ แต่ว่าถ้าพี่แต่งหน้าพี่พี่พี่กลัวว่าจะจะเกลืองเครื่องสำอางใช่ไหม
อ๋อแต่งหน้าจะเปลืองก็สบาย
ใช่มันจะเปลือง
โอ้โหก็ซื้อใหม่ได้
โอ้
Thank you ซื้อให้พี่
คนรวยๆอ่ะ คิดซื้อให้พี่ไหม
ได้ค่ะ
โอ้เด็ก เสียงฉันว่าลูกชายลูกชายเธอจะเป็นอะไรไปไม่รู้แล้วเนี่ย
สายเปย์
เออใส่เปย์เนี่ย
สองมีสองล้านนะครับ
อ๋อ นี่ มีสองล้านไหนแม่ขอยืมสักสองหมื่นสิ เดี๋ยวยืมไปพูดหน่อยเด้อ
ถ้า ถ้าซื้อเครื่องสำอางทั้งทั้งหมดก็น่าจะประมาณสอง สองหมื่นไปปลายอ่ะ
หลอกลวงผู้บริโภคไปก่อนถ้างั้นอ่ะ
มีใครจะจีบ thank you ไหมครับ thank you โสด
พอมินอาการดีขึ้นยังคะ
หายปวดแขนยัง
ยังหัน ยังยังหันไปฝั่งนู้นได้
ยังไม่ดีขึ้นเลย ยังป่วยป่วยอยู่
ฝาก thank you ดูแลพี่มิ้นด้วย
รอน่าจะสักประมาณ สองสามอาทิตย์ก็น่าจะดีขึ้นมั้งครับพี่
ฝาก thank you ดูแลพี่มิ้นให้หน่อยนะคะ
ก็สุดยอด
ถ้าพี่มิ้นดื้อ ถ้าพี่มิ้นดื้อก็ตีเลยทุบเลย
ทำไมพี่กวางว่าอะไร อ้าวอ้าวอ้าวได้เหรอ
ได้ได้ได้
ได้ได้
การดูแลพี่มิ้นก็จะเป็นแบบนี้
อ้าวอย่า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  พี่กวางจะตีพี่กวางก่อนเลยคนแรกอ่ะ
เอาให้น้องดูแลฝากให้น้องดูแล
ทุบหัว
อ่านดิคิวอ่านมีอะไรก็ไม่รู้นะคิวอ่านเก่งนะ กินข้าวแล้วเหรอ
เดี๋ยวหาก่อน ทำงานไป โอ๊ย
ทำไมจอพี่มิ้นชอบดับตลอดเลย
เอ อเจ้าพี่กวาง ก็ไม่ดักอะไรเลยนะ
เราไปเอาน้ำมากินดีกว่า
ไป
นะนะแป๊บนึง
คุยเพลินสิเรา
วันนี้พี่มิ้นใส่เสื้อกำนันมาเหรอ พี่มิ้นใส่เสื้อกำนันมาเหรอ
ครับ พี่มิ้นใส่เสื้อกำนัน เออ อะไรเนี่ยเปิดผมก่อน ไปเปิดผม
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้า
เออ
ผมสภาพสากผม
หลงรักกำนัน หลงรักกำนัน
ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ พี่ยาว
ตรงรักกำนัน โอ้ยไป F ไป F นิยายด้วยนะคะจะหมดเขตแล้วถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้วันอาทิตย์ ไป F ไว้ใต้โพสต์หน้าเฟซพี่กวางเลย สามร้อยห้าสิบบาท
เล่มละเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสองร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
แก้มพี่มิ้นจะเท่า thank you แล้ว
พี่มิ้นท์น่ะเป็นกลมๆแล้ว
อ้วนอ้วนอ่ะคนอ้วนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่มิ้นกินอันเนี้ยไปสิบ ไปไปสิบ
กระดาษที่คือกู
ไปสิบ เนี่ยถ้าพี่มิ้นกินอันเนี้ยไปสิบแก้วนะ แล้วก็รับรองพี่มิ้นน้ำหนักหกสิบ
พี่มิ้นท์น่ะกินเยอะมาก
น้ำตาลแปดสิบแคล
กินเยอะกว่า thank you อีกพี่มิ้นท์น่ะ
ใช่
อืมเปลือง
ไม่เยอะเลย
เนี่ยวันเนี้ยพี่มิ้นกินพิซซ่าแล้วก็ แล้วก็อันเนี้ย แล้วก็โดนัทอีก เยอะมากด้วย
ลูกใครวะเนี่ย
ยี่ยี่ยี่
ลูกยี่แก
ไปไปเข้าไปเข้าห้องทำงานแล้วนะ
ห้ามพูด
เอาไปทำงานแล้วเหรอ
มันเลยมาห้านาทีแล้วเนี่ย
บ๊ายบายกิ๊กกี้บอกรักพี่กวางหน่อย
รักพี่กวางครับ
รัก thank you ค่ะ
เขิน mini heart ดิ mini heart ดิ เขินนะกวาง กวางน้องเขินน้องละลายไปแล้วเธอรับผิดชอบเลยนะ
ฝากฝากดูแล thank you ด้วยนะ เธออย่ารบกวนอย่าแกล้ง thank you เยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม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 ตั้งใจทำงานล่ะ
เอาหน้าจอดับแล้วปิด
โอเค
บ๊ายบาย
กามิ่ง บ๊ายบาย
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 อ่ะ
เอา
เหลือเราแล้วหนึ่งพันสามร้อย
เหลือเราแล้วตอนนี้ตอนนี้พี่กวางแหลกละลายไปแล้ว
หนึ่งพันสามร้อยเท่าไหร่
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าคนน่ะ หกสิบสี่ออกไปหนึ่งคน เออมาอีกแล้ว หกสิบแปดแล้ว
เอามาอีกแล้วไหม
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วสาม
พิมพ์ว่าอะไร สามารถพิมพ์ได้นะคะน้อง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 อ่านหนังสือเก่งมาก อ่านนี้ภาษาอังกฤษลูกอ่านเลย อ่านว่าอะไร ไม่ใช่ละ
อ่านไม่เป็นอ่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้อ่านว่าอะไร thank you
Thank you อิ่มไหมครับ
พี่มิ้นอ่านว่า thank you เด้อ
Thank you
อ๋อ thank you เหรอเจ๋งอ่ะ
Thank you พูดเก่งมากครับ ขอบคุณครับ
อ่ะอ่านนี้หน่อย
ไป เอฟ นิยายกันทุกคน
ฝากบอกว่าฝากเอฟนิยายหลงรักกำนันด้วย
อ๋อหลง หลงรักกำนันเหรอ แต่ก็ไม่ซื้อนะ
อ้าว เราได้ฟรีอีกตามเคยอะเราอะ
แต่ก็ไม่ซื้อ
อืมแฟนคลับ
ไปเอฟ หนังสือนิยายหลงหลงรักกำนันด้วย
แฟน เรื่องรักเท่านั้นจริง เนี่ยพี่เนี่ยนะพี่นักเขียนอะพี่บอยน้ำกับอันนั้นอยู่ในในตู้เย็นนะของออกใส่เย็นนะ
อ๋อตอนเย็นเนี่ยเข้าไลฟ์แบบพี่มิ้นด้วย
แขนพ่อเป็นอะไรเหรอ thank you ไง
ก็ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้สิ คนอ้วนแขนก็ต้องอ้วนนะสิ
แขนพี่เป็นอะไรไม่ใช่แขนคนอ้วนเป็นอะไร
อ๋อ อ๋อ แขนพี่มิ้น แขนพี่มิ้นบวม
ฉีดยา
บวม บวม แขนบวมดูสิ
thank you
เดี๋ยวกูรักษาให้
thank you เดี๋ยวก่อน thank you เป็นอะไรก่อนเมื่อกี้
อืมอืมอืม รักษาด้วยการทุบจะได้หายไวๆ
น้อง thank you น่ารัก เอฟเกม thank you ได้ไหม เอฟเกม thank you ได้ไหม
หยิกแก้มกิ้วหน่อย
อ่ะหยิกหยิกเขาบอกให้หยิกอ่ะ มีแต่คนชม thank you น่ารักอ่ะ
ไม่มีความจริง
เฮ้ยนี่มันไลฟ์ใครกันแน่เนี่ย
คุยเก่งมาก เอ็นดูน้องน้อง น้องแตงกิ้วอมอะไรอยู่
พี่อมอะไรอ่ะ พี่อมอะไรเปล่า
ไม่มีดูดิ ไม่มี ไม่ได้อมอะไรเลย น้องมินอาการเป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นยัง
ดีขึ้นนิดหน่อยละค่ะแต่ยังหัน อ่าขวายังไม่ได้
หันหรือเห็น
หัน
ไม่ใช่หันที่เป็นภาษาเหนือลูกหันจริงๆไม่ใช่หันที่แปลว่าเห็นลูก
เอฟแก้ม thank you ครับ
อะไร
ไลน์นี้ thank you ยืนหนึ่ง
อ่ะก็ขโมยก็ขโมยไลฟ์เขาไง เออ อะไรเนี่ยอย่างปั่นนะ อมลูกอมลูกอมเหรอเขาบอกตะกี้อมลูกอมเหรอ ลูกพี่ยี่แหละตะกิ้วอ่ะ
เหรอ
เออ
ยี่ไข่ยังไม่รู้จัก
ก็ที่มาวันนั้นไงที่มากับพี่กวางวันนั้นไงที่ตัวตัวโตอ่ะ
อืม
ที่เขาขับรถอะ
เออที่เขาขับรถอ่ะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไม่เอาไม่ไม่เอานะ
ก็เหมือนกันไงหล่อหล่อเหมือนกัน thank you เป็นอะไรปรบมือให้ thank you อะไร เอฟเสื้อ thank you ได้ไหม
อ๋อได้ครับ เป็นเสื้อดาบพิฆาตอสูรครับ
ตัวละเท่าไหร่ขายเลย ซื้อมาตัวละสองร้อยขายไปเลยห้าร้อย
ไม่ขายให้หรอกเพราะว่า ต้องไปหาซื้อเอาเองเนาะเนาะ
นั่น
ลาซาด้าก็ได้ ราคากี่บาทเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เริ่มออกสาวแล้วทุกคนใจเย็นเด้อ
กิ้วพูดเก่งน่ารักมาก ไม่ใช่ไลฟ์พี่มิ้นไลฟ์แตงยู Thank you
สร้างช่องเลยนะ
ลูกพ่อมิ้นแหละ
สร้างช่องเลยนะสร้างช่องเลย
ช่างมีมีช่องด้วยนะ ช่อง YouTube ชื่อว่าอะไรนะ Thank you เลยนะ Thank you Channel
มันต้องไปติดตามอันนี้ก่อน
แต่ว่าแต่ว่าเอิม
เฟซ
แต่ว่า
มีแต่เฟซบุ๊ก
มีแต่ Facebook
แต่ว่า มีแต่ Facebook แต่ว่าตอนเนี้ย Thank you ยังอัดอัดคลิปลง YouTube ไม่ได้ เพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีอ่ะ ไม่ควรเข้าหน้ากล้อง YouTube มันคือกฎของ YouTube
น้องน้องจะพูดประมาณนี้แหละค่ะสำหรับแฟนคลับที่แบบไม่เคยแบบ ยังไม่เคยแบบรู้จักน้องอะไรเนี่ย
ชอบชอบ thank you
น้องอายุเท่าไหร่แล้ว
เออเจ็ดขวบครับ
อ่านภาษาไทยเก่งมากเลยนะทุกคนลองทุกคนลองพิมพ์แบบ
แอบทะเลนเหมือนพี่กวางเฉย
ทุกคนแบบลองพิมพ์ผิดมาดิน้องแบบอ่านออกหมดเลยเออ
ลูกพ่อมิ้นแม่กวาง thank you หยิกแก้มพ่อมิ้นหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวหยิกให้นะครับ
ไม่เอา
เดี๋ยวหยิกให้ดูเลย
ไปกดแขวนข้างนั้นที่นี้
อ้ายเจ็บ
แขวนข้างรวม
น้อง น้องแตกสาวแล้ว
ก็เมื่อกี้ไงที่ตัวเองเอ้ยมันซื้อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ้ยนี่ผมเป็นตุ๊ดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
อังกฤษ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคุณเป็นตุ๊ดตั้งแต่เมื่อไหร่
เอา หน้าจอดับ
นี่เจ็ดขวบโตกว่าพี่อีกว่ะ
ชอบน่ารักครับ
นี่แหละค่ะพี่แบบพี่วินนี่พูแล้วก็พี่พี่แฟนคลับที่ชอบส่งของให้น้องค่ะ น้องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ส่งสีส่งอะไรมาให้น้องก็จะหน้าตาประมาณนี้ ขอบคุณขอบคุณที่แบบว่าเคยส่งขนม ส่งเสื้อส่งอะไรให้ thank you หน่อยเดี๋ยวขอบคุณแบบขอบคุณพี่ๆหน่อยพี่ๆแฟนคลับหน่อย
ขอบคุณครับที่ส่งขนมส่งเสื้อ ส่งสีมาให้ตะกิ้วส่งตุ๊กตามาให้ด้วยครับ
ตุ๊กตาอืม
ขอบคุณครับ
อันนี้พี่มีมีลูกอีกคนหนึ่งนะอันอันนั้นลูกอีกคนมันอยู่ตรงกลางนี่
นี่นี่นี่มา
อยู่ตรงกลางนี่
มามาไอ้น้อง มา มา
เออเอออ่ะนั่งลงไอ้น้องนั่งลง
มานั่งลงไอ้น้อง
อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีกัน
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรครับ
เนตัน
เอาให้น้องพูดก่อนนี่ชื่ออะไรครับ
น้องพูดเอง
เนตัน
เนตัน
ลูกหลานกำนัน
คือ ไอ้น้องไอ้น้องแต่กี้ไปเรียกไอ้น้องโอ้โห
น้องน่ารัก หมายถึงน้องเนเหรอครับ
หมายถึงน้องไหนครับ เอาแล้วแย่งกันน่ารักแล้ว
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับตั้นอ่ะอันแนะนำหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ลูกพ่อเยอะนะเนี่ย เขาหมายถึงลูกพ่อมินเยอะนะเนี่ย
โอเค งั้นเดี๋ยวจบไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ เรียนออนไลน์พอดีเลย
บ๊ายบาย ก็ขอบคุณสำหรับขนมที่ส่งมาให้นะคะ
ขอบคุณครับ เนต้าเป็นสันนิบาตเหรอ
กิ้ว